โอเคอ่ะกรดคาร์บอกซิลิกหน้าสิบ สูตรทั่วไป R C double bond O O H หมู่ฟังก์ชันชื่อคาร์บอกซิลกรุ๊ป สมบัติ หนึ่ง ติดไฟ เพราะว่าเป็นสารอินทรีย์ สอง ละลายน้ำได้แล้วมีฤทธิ์เป็นกรดนะในเล่มนี้มีอยู่แค่สารเดียว ที่มีฤทธิ์เป็นกรด นะถ้าเราไม่ได้เรียนฟีนอลนะนะกรดคาร์บอกซิลิกก็จะเป็นสารตัวเดียว ที่เป็นกรดกรดในที่นี้สามารถเปลี่ยนสีลิตมัสจากน้ำเงินเป็นแดงได้ คือเวลาเราทดสอบกรดเบสเราจะใช้ลิตมัสสองสีเลยจุ่มเข้าไปในสารตัวอย่าง อืมถ้าเกิดจุ่มลงไปแล้วน้ำเงินเปลี่ยนเป็นแดงอย่างนี้แสดงว่าสารตัวอย่างเป็นกรดโดยที่แดงมันก็จะไม่เปลี่ยนนะนะ อืม คือเราไม่รู้ว่าสารตัวอย่างเป็นกรดหรือเบสเวลาเราทดสอบเราต้องทดสอบสองสี โอเคนะอ่ะข้อสามละลายน้ำได้และสามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนกับน้ำ อันนี้ต้องอธิบายด้วยโครงสร้าง ตัวกรดคาร์บอกซิลิกเนี่ยมันจะมี โอ เอช อยู่ที่โครงสร้างมัน ไอตัว โอ เอช เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่มีขั้วสูง เนี่ยนะ และถ้ามันไปเจอ โอ เอช ที่อยู่ในน้ำ นะมันก็จะส่งแรงระหว่างโมเลกุลระหว่างกันนะ เรียกว่าพันธะไฮโดรเจน นะพันธะไฮโดรเจนไม่ใช่ โอ เอช ที่อยู่ในโมเลกุลนะเป็นแรงระหว่างโมเลกุล ข้อสี่ เมื่อจำนวนอะตอมคาร์บอนเพิ่มขึ้น ความสามารถในการละลายน้ำจะลดลงเนื่องจากส่วนที่ไม่มีขั้วมีขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนที่ไม่มีขั้วหรือหมู่ R มีขนาดใหญ่ขึ้น ข้อ ห้า จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงกว่าแอลกอฮอล์แต่ต่ำกว่าเอไมด์ คือในเล่มนี้เอไมด์สูงสุดรองลงมาก็คือกรดคาร์บอกซิลิกนั่นเองเป็นที่สองของเล่มนี้นะเปรียบเทียบกันด้วยสูตรทั่วไปนะ หก เมื่อจำนวนอะตอมคาร์บอนเพิ่มขึ้นหรือโมเลกุลมีขนาดใหญ่ขึ้นจุดเดือดจุดหลอมเหลวจะสูงขึ้น เจ็ด ทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียม ได้แก๊สไฮโดรเจน พี่ยกตัวอย่างกรดคาร์บอกซิลิก สามคาร์บอนแล้วกัน ตัวนี้ ทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียม ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือเกลือโซเดียมของกรดคาร์บอกซิลิก แล้วก็แก๊สไฮโดรเจน อ่านชื่อให้ดูสักนิดนึง กรดชื่อโพพา โนอิก แอซิด เกลือ ชื่อ โซเดียม โพ พาโนเอตเวลาอ่านชื่อเกลือ เราก็จะลงท้ายเสียงเอต แล้วก็ได้แก๊สไฮโดรเจน คือเราใส่โลหะโซเดียมลงไปในน้ำมันก็ระเบิดให้แก๊สไฮโดรเจน ทีนี้กรดคาร์บอกซิลิกมันก็จะมีความรุนแรงน้อยกว่าน้ำนิดนึง อืมมันแต่มันก็จะเกิดฟองแก๊สได้แก๊สไฮโดรเจนเหมือนกัน นะเป็นตัวใช้ทดสอบ ข้อ แปด ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ พี่ก็ยกตัวอย่างตัวเดิมแล้วกัน กรดสามคาร์บอน ชื่อโพรพาโนอิก ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต อันนี้ควรจะท่องได้ว่าสารประกอบคาร์บอเนต เวลาเจอกรด ใดๆเลยนะ ก็จะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ main product ที่ได้ก็ได้เหมือนตอนทำปฏิกิริยากับโซเดียมเลย นี่ นะแต่ว่า by-product ก็จะมีน้ำกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นี่ สารประกอบคาร์บอเนตอื่น ทำกับกรดก็ได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกัน เช่นหินปูน แคลเซียมคาร์บอเนต อย่างเงี้ย มันเป็นสมบัติของสารประกอบคาร์บอเนต เวลาเจอกรดจะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะ ต่อไปข้อ เก้า ทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ได้สารจำพวกเอสเทอร์ เรียกปฏิกิริยาเอสเทอริฟิเคชัน ได้สารจำพวกเอสเทอร์และน้ำ พี่ยกตัวอย่างแอลกอฮอล์สามคาร์บอนตัวเดิม นะแต่ว่าพี่ใช้แอลกอฮอล์สองคาร์บอนละกัน แอลกอฮอล์หน้าตา สองคาร์บอนแบบนี้มีหมู่ โอ เอช จะเรียกว่าแอลกอฮอล์เนาะ ชื่อ เอทานอล จริงๆปฏิกิริยาเนี้ยมันเป็นปฏิกิริยาผันกลับได้ นะโดยมีกรดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ได้ผลิตภัณฑ์เดี๋ยวพี่เขียนต่างสีแล้วกัน กรดคาร์บอกซิลิกเขียนเป็นสีฟ้าฟ้าเขียวๆเนี่ยนะ แล้ว แอลกอฮอล์เขียนเป็นสีแดง อย่างนี้เวลากรดเจอแอลกอฮอล์เนี่ยกรดจะทิ้ง โอ เอช แอลกอฮอล์จะทิ้ง H ออกมาเกิดเป็นน้ำ อ่ะพี่เขียนโมเลกุลน้ำตรงนี้ก่อน และแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะเอาส่วนที่เป็น O ไปต่อกับ C ที่แขนว่างเมื่อกี้ C มันหลุด โอ เอช ออกไปใช่ไหม แขนมันก็จะว่าง มันก็เอา O แอลกอฮอล์มันก็เอา O ไปต่อกับ C นะเกิดเป็นพันธะชื่อพันธะเอสเทอร์ พันธะที่เกิดขึ้นใหม่ระหว่าง ซี โอ ตรงนี้ชื่อพันธะเอสเทอร์ ผลิตภัณฑ์ชื่อเอทิล โพ พาโนเอต เขียนน้ำเสมอนะไม่เขียนหักคะแนน โอเคข้อสิบ ทำปฏิกิริยากับเอมีนได้สารจำพวกเอไมด์ ใช้กรดโพรพาโนอิกเหมือนเดิม ตัวนี้ แล้วก็ทำปฏิกิริยากับสารนี้ชื่อเอมีนเดี๋ยวพี่เขียนโครงสร้างก่อน มันจะคล้ายๆ esterification เลย อย่างนี้ ปฏิกิริยานี้ดำเนินง่ายเกิดปฏิกิริยาทันทีที่อุณหภูมิห้องได้เลย นะใช้หลักการเดียวกับเอสเทอร์เลยก็คือกรดทิ้ง โอ เอช ออกมาเอมีนทิ้ง H ออกมาตัวหนึ่งเกิดเป็นน้ำ พี่เขียนน้ำรอไว้เลย อย่างนี้ ลักษณะการต่อพันธะต่อเหมือนเอสเทอร์เมื่อกี้ ก็คือกรดเนี่ยจะมีแขนว่างอยู่ตรง C double bond O เนี่ยแขนว่างนะ แล้วเอมีนเดิมมันมีสองไฮโดรเจนใช่ไหม N เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ไฮโดรเจนเดียว แล้วก็ต่อสายโซ่ ซี เอช สอง ซี เอช สาม ต่อไปอย่างนี้ พี่เขียนชื่อเล่นๆแล้วกัน เอมีนอ่านว่าเอทานามีน ส่วนเอไมด์ที่เกิดขึ้นใหม่ชื่อ N-เอทิลโพรพานาไมด์ อ่ะอันนี้สมบัติของกรดคาร์บกรดคาร์บอกซิลิก ต่อไปการอ่านชื่อกรดคาร์บอกซิลิก อ่านชื่อนับตามจำนวนอะตอมคาร์บอนแล้วลงท้ายเสียง oic acid เช่นข้อหนึ่งมีหนึ่งคาร์บอน อย่างเงี้ยเราก็อ่านว่าเมทาโนอิก มีเทนนะแล้วก็ตัด e ทิ้ง แล้วก็ลงท้ายเสียง oic acid อย่างนี้สองคาร์บอนก็เอทาโนอิกสามคาร์บอนก็โพรพาโนอิกสี่คาร์บอนก็บิวทาโนอิกอย่างข้อห้าเอาละทีนี้มันจะต้องนับตำแหน่งบนสายโซ่แล้ว เขาก็ให้เราให้หลักการเราง่ายมากเลยก็คือคาร์บอนที่อยู่ในหมู่ฟังก์ชันเป็นตำแหน่งที่หนึ่งเสมอ อย่างนี้มันจะมีกิ่งหนึ่งคาร์บอนเกาะตำแหน่งที่สองใช่ไหมเราก็อ่านว่าสองเมทิลนะแล้วก็อ่านชื่อโซ่หลักโพพาโนอิก acid ที่เหลือจะลองอ่านเองก็ได้ ถ้าจะอ่านเองก็หยุดวิดีโอไว้ก่อน อย่างข้อหกโซ่หลักมีสามคาร์บอน โดยมีเมทิลเกาะสองกิ่งอยู่ตำแหน่งที่สองซ้ำกัน อย่างนี้เราอ่านชื่อกิ่งให้ครบทุกกิ่งก่อน แล้วตามด้วยชื่อโซ่หลักก็เป็นสอง สองไดเมทิลโพพาโนอิก acid ข้อเจ็ดโซ่หลักเป็นอย่างนี้ นอกโซ่หลักให้เป็นกิ่ง กิ่งมีสองชนิดก็คือเอทิลกับเมทิล นับตำแหน่งบนสายโซ่ ให้คาร์บอนที่อยู่ในหมู่ฟังก์ชันเป็นตำแหน่งที่หนึ่งเสมอ เวลาอ่านชื่อถ้ากิ่งไม่ซ้ำกันให้อ่านชื่อเรียงตามอักษรภาษาอังกฤษ ก็คือเบอร์สามเนี่ยมันเกาะเอทิล นะเป็นตัว E มาก่อนตัว M ใช่ไหม นะก็บอก บอกเอทิลก่อนแล้วค่อยบอกเมทิลก็เป็นสอง สี่ไดเมทิล แล้วก็อ่านชื่อโซ่หลักกิ่งหมดทุกกิ่งละ อ่านชื่อโซ่หลักก็เฮกซาโนอิกแอซิดแบบนี้ ข้อแปดต้องใช้อิทธิฤทธิ์หน่อยก็คือมันไม่ได้เป็นตรงๆอยู่แนวนอนเหมือนที่เราคุ้นเคยละ หมู่ฟังก์ชันนะมันอยู่ข้างบน นี่ เราก็นับไป นอกโซ่หลักให้เป็นกิ่ง เวลานับตำแหน่งบนสายโซ่ให้นับตำแหน่ง ให้คาร์บอนตัวที่หนึ่งเป็นคาร์บอนที่อยู่ในหมู่ฟังก์ชัน นะมีกิ่ง อยู่ที่ตำแหน่งที่สองและสี่เป็นกิ่งเมทิลซ้ำกันสองกิ่งก็ไดเมทิล นะแล้วก็เพนทาโนอิก แอซิด ต่อไปข้อเก้า ข้อเก้านี่หมู่ฟังก์ชันอยู่ข้างล่าง เวลาอ่านก็อ่านจากข้างล่างขึ้นไป นะเลี้ยวซ้ายก็สองคาร์บอนเลี้ยวขวาก็สองคาร์บอนใช่ไหมค่าเท่ากันเลี้ยวทางไหนก็ได้ นะนอกโซ่หลักให้เป็นกิ่ง กิ่งอยู่ตำแหน่งที่สามก็อ่าน สาม เอทิลโซ่หลักห้าคาร์บอนก็เพน ทาโนอิก แอซิด อย่างข้อสิบ ข้อสิบเนี่ยหมู่ฟังก์ชันอยู่ข้างล่าง นะถ้าไปตรงๆได้สี่คาร์บอน แต่ถ้าวกไปข้างบนได้ห้าคาร์บอนสายโซ่อะ ก็ไปข้างบน นะแล้วก็นอกโซ่หลักให้เป็นกิ่ง กิ่งมีสองคาร์บอนก็ชื่อเอทิล โซ่หลักมีห้าคาร์บอนกิ่งอยู่ตำแหน่งที่สอง เราก็อ่านว่าสองเอทิล เพนทาโนอิกแอซิดแค่นี้เอง โอเคเนาะอันนี้เป็นสมบัติของกรดคาร์บอกซิลิกและการอ่านชื่อ